ไม่เคยมีสักรอบเลยย้ายฝั่งมา
วัดอะไรเงี้ย
แววแต่ปืนคนอื่นทั้งนั้นเลย
ให้มันรู้กันไว้ ฝั่งโอ๊ตเรียบร้อยไม่ต้องวัดละ ทำไมกูจะต้องเดินติด กี่ตัวเอง
เฮ้ย
นั่งโง่ๆนั่งซูมรอโง่ๆอยู่ตรงนั้นน่ะ
มาชัวร์ มาดิสัตว์
เออ
โทษทีเพื่อนกูบล็อกมึงเอง
ไอ้เหี้ย
มันยังอยู่อีกอะตรงเนี้ยอุ้ย
จะต้องเดินติดขอบติดด่านทุกครั้ง เป็นยังไงวะ
แม่งอื้อ
อ้าว โอ้โห วางเสร็จแล้วนะเมื่อกี้ไปปล่อยมีอยู่คอนตัก
เฮ้ย เชี่ย ปั่นแล้วกูเมื่อกี้ เบิร์ด
อ้าวโยนระเบิด
กากมาก
ใช่ คนที่เดินติดอากาศ ติดมันซะทุก
แล้วไม่เท่าไหร่หรอกครับ
ติดมันซะทุกอย่างมันจะติดอะไรกันนักกันหนา
ผมเล่นเลยตรงกลาง วัดกับมันไม่ไหว
โดดไปไหนเอ้ย
มา ทืบบีดีกว่าฮะ เย้ยไปแล้วกู เฮ้ยกูวับกูโอ้โหเกือบตาย
โอ้โห เรียกเขารักมันเอือ
จริงปะเนี่ย
จอก ข้างหลังตัวหนึ่ง
อุ้ยมันมอนมอนมอน เฮ้ยไอสัตว์ reload พ่อมึง
เราเดินบล็อกแล้ว
แม่งไปเลย เฮ้ยบีไฮบีไฮบีไฮ
นั่นหรอกมาดิ ฟักสไน ไอ้เหี้ย
ไปแล้ว
เพื่อนบอกสโมกนี่สโมกหลบหนีไปละหลบหนีก็จะคุม มีคนไล่ตามตูดมาในวันนี้เพื่อนบอกฟักสไนขึ้นมา ฟัก
ไล่
อีกระเนตขึ้นมา โยนตาม
ไล่เกมอุ้ย
นี่ไง
เนี่ยมันมาแม่นอะไรเกมนี้วะ It's so good
ก็ เรียกว่าโยนระเบิดสโมก
โย้ยสโมกเฮียเลย
โยนระเบิด
สโมกล่อวะ
เออโยนระเบิดสโมกให้สโมกกระจายแล้วก็ยิง
อ๋อเชี่ยเทคนิคพิเศษ
ไง ติดสุด
อย่างโหดจริงๆมันโกงกันนะเมตา
ๆนี่
ระเบิดเคลียร์สโมก
เออ
มันคือแบบ เซอร์ไพรส์
อ้าวสวัสดีครับ
กูตายนะ
พร้อมกันเลยแหละ
ยังยังยังอยู่ วิแลก พวกเขาไม่มีตังค์ว่ะ มันจะโดนดักแบบสุดจี๊ดให้
ก็
นี่ไงล่ะไอ้สัตว์อย่าแดก
คนน่ะเยอะ
โอเค ไปแล้ว มันมอยติง ไอ้เหี้ยแม่งดักจริง บีตัวหนึ่ง โอเคสุดท้ายบี สวยเพื่อน มันเดินยังไงของมันวะกูงงวะ ทีมเราเนี่ย เมามาก คือ มันควรรู้ป่ะว่าเมื่อกี้สุดท้ายอยู่บี
อืม
เออแล้วเมื่อกี้แม่งไอ้เขียวเดินไปตรงกลาง เดินไปทั้งอย่างนั้นเลยถือมีดวิ่งเลย กูก็แฟดนำไปก่อนเนี่ยเพราะรู้ว่าเขาอยู่ตรงนั้น แล้วมันก็ติดแฟดกูแล้วก็ตายหาซะ ปักระเบิดด้วยจ้า บอยเลอร์โดนแน่ ระวังโดนออฟ เฮ้ย nice
อ้าวใจอยู่
smoking เฮ้ยไอสัตว์หน้าบอยเลอร์ตัวหนึ่ง เล่าเก่าเลยมึง
ยังสวยอ่ะ ชิดใกล้
ว่าไป อย่าบังนะ อ่ะ
อ้าว
Fuck. Good shot.
บีตัวหนึ่งกลางตัวหนึ่งกลางออฟอะ
โอ้โหเสียงอย่างดัง
มาปะ
ไปเลย
มากูสิ
ส้มกำลังไปแล้ว
What the heck มึงปลาอะไรเนี่ย น่าจะระวังหลังไว้ให้ดูหลังไว้กันนะ สุดท้ายแล้ว เธอไม่โกหก ซี ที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  ไอ้เหี้ยไม่โดน ไปเดี๋ยวผมออกออกทางนู้นให้คุณรอเล็งเลยนะ หนึ่งสองสาม นะครับ
เกือบเข้าหวยแล้วเพื่อนตัวหลัก
<laughs> มันดีที่มีรู
รีบอยู่กำลังรีบไป เออ
Go B.
โกบี
โอบีโก ตาย เออเอาให้หมด
เออเออ ซี ที maybe
หมดแล้วนะเนี่ยหมดแล้วนะ
Hold bomb.
รอ ซี ที เด้อ
อือฮึ
ผมไม่ได้ดูให้นะถ้ามันออกมา เฮ้ย เหมือนได้ยินเสียง Windows ใช่ใช่ใช่นี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่ market market มัน reload เฮ้ยผมเอานะ
อ่ะฮะ
เอ็ดเลย โอ้โหเอ็ดไหมล่ะมึง
นี่ไงเรา
นะ
เต็ม เต็มตัวเลย
ฮอตมาก
ฮอตมากร้อนเลย
ฮอตแม็ก
ฮอตมาก
โคตรมาก โคตรมาก
หด
โคตรมาก
ฮอตมาก
ฮอตเลย
เมื่อกี้ผมเดินเข้าไปในเอ
ยิง
เดินเข้าไปเฉยๆเลย ไม่ไม่มีใครอยู่ข้างใน
อืม
B go B go B.
กระปิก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 
เลยบีอะเมื่อกี้ บีไหนอะ ใบหนีอะ
อีเหินเฮ้ย
บีหาย
เฮ้ยอ้าว
อยู่ไหนอะ
เพื่อนบีเคลียร์นะ
เฮ้ย ออกหายมีไม่ทัน
บีเคลียร์แล้วบีเคลียร์บีเคลียร์บีเคลียร์
ดูผลงานกูซะหน่อย
ลงแล้ว
ผลงานกูนี่สุดมาก ตอนนี้อาจจะไม่เคลียร์แล้วนะ
เปลี่ยนดิ เฮ้ยบนหัวบนหัว
ตัวมาดิ
โดนเจ็บปะวะนะโดนปะวะ
อยู่ heaven อะเมื่อกี้ได้ยินเสียง
เอเว่นปา
เอาใหม่เอาใหม่นายเอาใหม่
ส่งต่อกันเป็นทอดทอด
เอาใหม่ ต้มต้ม
มา
ส่งต่อกันเป็นต้มต้ม
ใช่ส่งต่อกันเป็นต้มต้ม
Now is the time.
เดินขวางจัด
ไม่แห่ขนาด
โอ้ย
ตกตกบอม
หน้าเอตายเข้ามา
สวยสวย
เอ เอ อยู่ heaven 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 nice A clear A clear เล่นคนเดียวเลยกู
สวยสวยสวยเอาหมดเอาหมด
เคลียร์แล้วสุดท้ายน่าจะอยู่น่าอยู่แรม
เอ็ดยัง
อยู่นี่อยู่นี่
เอ็ดยัง เอ็ดยัง เอ็ดยัง
ไอ้เหี้ยกูตายแล้ว
ยิงไม่โดน
โอ้ยไม่ต่างกับเพื่อนเลย
อ้าว
ตายแล้ว
โลแล้ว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 อยู่หน้า heaven
โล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 ผมเล่นสไนเป็นไง
โลโล
เลยยิงไม่โดน เนี่ย ก็ไปสวนหัว
ไม่โดนไม่โดนไม่จะรู้อ่ะ
โดนตอนหน้า
เจอรู้โง่
อาจจะทะลุแหละเมื่อกี้แต่ว่ามึงยิงทะลุโดนกล่องข้างๆไป
ว่างา
อาจก็เลยแบบกระสุนไม่ถึงมัน ให้กูทำไม
แต่ว่าโดนโดนไปนัดหนึ่งอยู่นะ
ทำไมไม่มีคนรักในเกมเลยวะโคตรเศร้า
รับไม่เป็น รับไม่ได้
ต้าทำไม
มึงไม่เอาไปใช้อะมึงเปลี่ยนปืนทำไม
ก็อยากวิ่งอะมันอ้วนอ่ะ
เมื่อกี้มัน เอ สี่ อะลง B ปะล่ะ
มีเซ ไปดิ
อีเซอีเซ
กูลงมาแล้วเนี่ยแต่กูไม่ได้เอาบอมมาด้วย
ใครใต้ไหนเนี่ยใต้ไหน
กระลาบกระลาบ
ไปแล้ว อยู่ก็ได้ไฟติดมือมา
ดูติดไหม
เขาอยู่
ไอ้เหี้ยอุ้ยหัวแตกหัวแตกหัวแตกมัวแต่มองแมป ดูกันหัวกัน
แบงค์กูตายแล้ว
ใจเย็นมันโลจัดอ่ะ
มันเข้าเลย โอเค
หัน โอ้แมปออกไปดีกว่ามั้งเนี่ย เฮ้ย
โดนได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกันแหละ
ไอ้เหี้ย
โอ้
อุ้ย เฮ้ยเฮ้ย
แรมบีตัวหนึ่ง
แฮกเกอร์ ที่เก็บมาแล้ว
เออ เหมันนิรันดร กำลังจากปีขึ้น
บอลกระดาษ ตัวหนึ่งเจ็บ
คือโดนนั่นน่ะ
ไม่ออกมาด้วย
เรียบร้อยตัวท้ายเจ็บตัวท้ายเจ็บ
ตัวเจ็บตายแล้วดิ โดนมันยิงก่อนนะ
เอ็นจีให้เลย มันรู้ตำแหน่งไง
ใช่